รู้จักฟิลิปฟิชเชอร์ต้นแบบนักลงทุนหุ้นเติบโตที่เปลี่ยนชีวิตวอร์เรน บัฟเฟตต์หากพูดถึงนักลงทุนระดับตำนานของโลกชื่อของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์คงเป็นชื่อที่หลายคนนึกถึง แต่รู้หรือไม่ว่าแนวคิดในการลงทุนของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เอง นอกจากคุณชาลีมังเกอร์แล้วคุณฟิลิปฟิชเชอร์ก็คืออีกคนที่มีอิทธิพลเป็นอย่างมากต่อแนวทางการลงทุนของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์โดยคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นำแนวคิดของคุณฟิลิปฟิชเชอร์มาประยุกต์ใช้จนประสบความสำเร็จกลายเป็นนักลงทุนระดับตำนานที่เรารู้จักกันอย่างในวันนี้ แล้วคุณฟิลิปฟิชเชอร์คือใคร ทำไมถึงเป็นผู้ที่คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นำแนวคิดมาประยุกต์ใช้ คุณฟิลิปฟิชเชอร์เกิดเมื่อวันที่ แปด กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด และเขาก็ได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่หลังจากเรียนปริญญาโทไปได้เพียงปีเดียว คุณฟิลิปฟิชเชอร์ได้ตัดสินใจลาออกและเริ่มต้นเส้นทางอาชีพสายการเงินในตำแหน่งนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ที่ ซี อาร์ โอ ซี โอ National Bank ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด คุณฟิลิปฟิชเชอร์ใช้เวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นานหลายปีจนมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด เขาก็ได้ก่อตั้งบริษัทบริษัทที่ปรึกษาด้านการลงทุนของตัวเองขึ้นมา โดยเขาได้บริหารบริษัทแห่งนี้ยาวนานหลายสิบปีก่อนที่จะเกษียณตัวเองในวัย เก้าสิบเอ็ด ปี ที่น่าสนใจคือแนวทางในการลงทุนของคุณฟิลิปฟิชเชอร์ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา จะเน้นไปที่การลงทุนระยะยาวในบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตสูงโดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เขาเชี่ยวชาญเป็นพิเศษอย่างบริษัทไฮเทคหรือบริษัทเทคโนโลยีแต่ก็ต้องมีระดับราคาที่สมเหตุสมผลด้วย ซึ่งเขาจะเริ่มเข้าลงทุนก่อนที่บริษัทจะได้รับความสนใจจากนักลงทุนจำนวนมาก แนวทางการลงทุนของคุณฟิลิปฟิชเชอร์จะให้ความสำคัญกับปัจจัยเชิงคุณภาพเป็นหลักเช่น ความได้เปรียบเชิงการแข่งขัน ความสามารถของผู้บริหาร ความแข็งแกร่งของแบรนด์ โดยหนึ่งในวิธีที่คุณฟิลิปฟิชเชอร์มากล่าวถึงเกี่ยวกับการหาข้อมูลปัจจัยเชิงคุณภาพที่ว่านี้ เรียกว่า Scuttlebutt หรือคำซุบซิบนินทาเป็นวิธีการหาข้อมูลวงในจากการตามแกะรอยกิจการ โดยการแกะรอยในที่นี้ไม่ใช่การใช้ข้อมูลวงในที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด แต่จะเป็นการเข้าไปสืบข้อมูลจากผู้บริโภคพนักงานและคู่ค้าของบริษัท หรือแม้แต่ไปตามหาข้อมูลจากบริษัทคู่แข่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกัน เพื่อทำความเข้าใจเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทให้ลึกซึ้งขึ้น แล้วนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประกอบการดูงบการเงินติดตามข่าว หรือการฟังการรายงานจากผู้บริหารเพื่อตัดสินใจลงทุนอีกที หนึ่งในการลงทุนที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณฟิลิปฟิชเชอร์ก็คือการเข้าลงทุนในบริษัทโมโตโรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า และเขาก็ได้ถือหุ้นนั้นไปตลอดชีวิต จนกระทั่งเขาเสียชีวิตลงเมื่อปี สอง พันสี่ ในเวลานั้นบริษัทโมโตโรลาเป็นผู้ผลิตวิทยุและโทรทัศน์ซึ่งถือว่าบริษัทอยู่ในอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตที่สูง อย่างไรก็ตามเขากลับมองว่าธุรกิจเหล่านี้เป็นการเติบโตในระยะสั้นที่เกิดจากปัจจัยสนับสนุนชั่วคราว ที่ครอบครัวชาวอเมริกันกำลังเร่งตัวซื้อโทรทัศน์ไม่ได้มาจากความต้องการทั่วไป และมันไม่ใช่การเติบโตในระยะยาว แต่สิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจลงทุนกลับเป็นเพราะมูลค่าที่ซ่อนอยู่ในแผนกใหม่ของบริษัทโมโตโรลาที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นมา เพื่อศึกษาธุรกิจใหม่เกี่ยวกับการสื่อสาร เขามองว่าแผนกนี้แหละที่จะเป็นการต่อยอดจากความเชี่ยวชาญเดิมที่บริษัทมีอยู่แล้ว มาสร้างการเติบโตอย่างสม่ำเสมอในระยะยาวจนสุดท้ายจะกลายมาเป็นรายได้หลักของบริษัทในที่สุด ก่อนที่ในเวลาต่อมาบริษัทโมโตโรลาจะก้าวมาเป็นบริษัทผลิตอุปกรณ์โทรคมนาคมระดับโลก ด้วยมุมมองการลงทุนของคุณฟิลิปฟิชเชอร์ที่เฉียบคมประกอบกับการอดทนรอให้บริษัทแสดงศักยภาพออกมาทำให้การลงทุนในบริษัทโมโตโรลาตลอดชั่วชีวิตของเขาหรือเกือบ ห้าสิบ ปีก็ได้สร้างผลตอบแทนให้กับเขาอย่างมหาศาลจนเขาถูกยกย่องให้เป็นนักลงทุนระดับตำนานและเป็นต้นแบบของใครหลายคน หนึ่งในนั้นคือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนที่ขึ้นชื่อว่ามีความมั่งคั่งสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก ที่เขายอมรับว่าได้นำแนวคิดในการลงทุนของคุณฟิลิปฟิชเชอร์ไปประยุกต์ใช้ โดยหลักการลงทุนของคุณฟิลิปฟิชเชอร์ช่วยกล่อมเกลาให้คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์พัฒนาออกจากหลักการเน้นคุณค่า Value Investing ดั้งเดิมแบบอาจารย์ของเขาคุณเบนจามินเกรแฮมที่เน้นซื้อหุ้นในราคาต่ำกว่ามูลค่าทรัพย์สินสุดมากๆ โดยไม่สนใจศักยภาพของตัวธุรกิจ มาเป็นการผสมผสานแบบใหม่นั่นคือเน้นการลงทุนกับบริษัทชั้นยอดในราคาที่สมเหตุสมผลแทน อิทธิพลของคุณฟิลิปฟิชเชอร์สะท้อนให้เห็นในกระบวนการลงทุนของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ทำให้เขาพยายามมองหา ธุรกิจที่มีคูเมือง Moats หรือความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืน ธุรกิจที่มีความสามารถในการทำกำไรที่มั่นคงและเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีทีมบริหารที่เก่งและซื่อสัตย์ หุ้นมีราคาสมเหตุสมผล เป็นเกณฑ์หลักในการเลือกและตัดสินใจลงทุน และด้วยหลักดังกล่าวที่ได้แนวคิดของคุณฟิลิปฟิชเชอร์มาต่อยอด ก็ทำให้คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ค้นพบแนวคิดการลงทุนที่เฉียบคมกว่าเดิมจนทำให้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้มาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งเราก็สามารถเรียนรู้และนำแนวคิดของคุณฟิลิปฟิชเชอร์ไปปรับใช้กับตัวเองได้เช่นกัน มันก็จะทำให้เรามีมุมมองในการลงทุนที่กว้างขึ้นมากกว่าเดิม อาชีพ อาชีพของฟิลิปอาร์เธอร์ฟิชเชอร์เริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เมื่อเขาลาออกจาก Stanford Graduate School of Business ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นใหม่ ต่อมาเขากลับมาเป็นหนึ่งในสามคนที่เคยสอนหลักสูตรการลงทุน เพื่อทำงานเป็นนักวิเคราะห์หลักทรัพย์ที่ Enfield London Bank ในซานฟรานซิสโก เขาย้ายไปที่บริษัทตลาดหลักทรัพย์เป็นเวลาสั้นๆก่อนที่จะก่อตั้งบริษัทจัดการเงินของตัวเอง ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เขาดูแลกิจการของบริษัทจนกระทั่งเกษียณอายุในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมื่ออายุ เก้าสิบเอ็ด ปี และมีรายงานว่าทำให้ลูกค้าของเขาได้รับกำไรจากการลงทุนที่ไม่ธรรมดา แม้ว่าเขาจะเริ่มต้นประมาณ ห้าสิบ ปีก่อนที่ชื่อซิลิคอนวัลเลย์จะเป็นที่รู้จักแต่เขาก็เชี่ยวชาญในบริษัทนวัตกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยการวิจัยและพัฒนาเขาฝึกฝนการลงทุนระยะยาว และมุ่งมั่นที่จะซื้อบริษัทที่ยอดเยี่ยมในราคาที่เหมาะสมเขาเป็นคนเก็บตัวมากให้สัมภาษณ์น้อยมากและพิถีพิถันในการคัดเลือกลูกค้าที่เขารับเขาไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของสาธารณชนจนกระทั่งได้ตีพิมพ์หนังสือเล่มแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ณ จุดนี้ความนิยมของฟิชเชอร์เพิ่มขึ้นอย่างมากและผลักดันให้เขากลายเป็นตำนานในฐานะผู้บุกเบิกในด้านการลงทุนเพื่อการเติบโต Morningstar เรียกเขาว่าหนึ่งในนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลใน Common Stocks and Uncommon Profits Fisher กล่าวว่าเวลาที่ดีที่สุดในการขายหุ้นคือแทบจะไม่เคย การลงทุนที่โด่งดังที่สุดของเขาคือการซื้อโมเทโรซึ่งเป็นบริษัทที่เขาซื้อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ในขณะที่เป็นผู้ผลิตวิทยุและถือครองไว้จนกระทั่งเขาเสียชีวิตฟิชเชอร์เป็นที่จดจำจากการใช้และเผยแพร่เครื่องมือ Scuttlebutt หรือ Grapevine ซึ่งเขาใช้ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทอย่างพิถีพิถันเมื่อคุณ Scuttlebutt คุณจะตัดสินใจได้อย่างรอบรู้มากขึ้นเนื่องจากมีพื้นฐานที่ดีกว่าสำหรับการวิเคราะห์และการประเมินมูลค่า ในการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีของ Berkshire Hathaway ปี สองพันสิบแปด วอร์เรน บัฟเฟตต์เรียกหนังสือ เอฟ เอส เอส Common Stocks and Uncommon Profits ว่าเป็นหนังสือที่ดีมากๆ เขายังอธิบายเพิ่มเติมว่าการใช้เทคนิค Scuttlebutt ของฟิชเชอร์ยังคงเป็นวิธีการลงทุนที่ดีซึ่งยังคงใช้โดยเท็ดเวดเลอร์และทอดคอมที่ Berkshire Hathaway จอห์นเทรนอธิบายว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ได้รับอิทธิพลจากเบนจามิน เกรแฮม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และจากฟิลิป ฟิชเชอร์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์